สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆช่วงนี้ มะกรูดมะนาว ล้นตลาด มะกรูดก็ออกเยอะ ทีนี้เรามาจะ ล้างห้องน้ำด้วยมะกรูดนะคะ คนที่แพ้เหมาะสำหรับคนที่แพ้สารเคมี ตัวนี้นะคะ เราจะมาล้างห้องน้ำค่ะ ไปเลยค่ะ ห้องละสอง ห้องละสอง ไปเลยค่ะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ เหยียบเลยค่ะ เหยียบให้แตกเลย บี้เลย บี้เลยค่ะ บี้เลย บี้เลย มะกรูดค่ะ บี้เลย ถ้าเพื่อนๆจะถูบ้านนะคะ เพื่อนๆก็เหยียบใส่ผ้าเลยค่ะ เหยียบใส่ผ้าแล้วถูเลยค่ะ ถูบ้านเลย ทีนี้แล้วก็ขัดเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่แพ้สารเคมีนะคะ มะนาวก็ได้ มะกรูดก็ได้ เสร็จแล้วก็ขัดเลย ขัดเลยค่ะ จะถูตามผนังก็ได้นะคะ ตามผนัง ตาม ผนังห้องน้ำ เนี่ย ถูเลยเนี่ย ขอบทางเลย ห้องน้ำก็จะหอมมากๆเลย ถังน้ำนี้สำหรับไว้ให้แมว จะมีแมวเข้ามากินน้ำ เอาไว้เขา ระวังไว้ในห้องน้ำเลย อันนี้เราก็เหยียบ เหยียบลงเลย เราจะถูบ้านก็ได้นะคะ เหยียบใส่ผ้าเลยค่ะ ช่วงนี้มะนาวเยอะ มะกรูดเยอะ ขัดไปเลยค่ะ ขัดไปเลย ขัดให้สะอาด หอม เข้าห้องน้ำก็หอมมากๆเลย หอมชื่นใจ เหยียบเลย เยอะๆยิ่งดีเลยค่ะ มะกรูดนี่มีประโยชน์มากๆเลย บ้านเพื่อนมีเยอะก็ทำเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดเข้าเลย เข้ามุมนี้ไว้ก่อน ให้มันหอม จัดเข้ามุมไว้ ยังไม่ต้องทิ้งนะคะ ไว้สักวัน วันหนึ่ง ให้มันหอมในนี้แหละ อย่าเกินวันหนึ่งนะคะ เน่าละเหม็นเลยค่ะ ทีนี้เราก็ล้างเลย สาดน้ำเลยค่ะ น้ำจะหอมมากเลย จัดเข้ามุมไว้ค่ะ เข้าห้องน้ำหอม ตรงนี้ใช้เท้านะคะ เมื่อกี้ก็ล้างไปรอบหนึ่งละ สาธิตให้เพื่อนๆดูค่ะ บ้านไหนที่มะนาวเยอะๆค่ะ กินไม่ทัน จัดเลยค่ะ ไม่ต้องง้อสารเคมีนะคะ ไม่ต้องง้อสารเคมีนะคะ แจ่มมากเลย แจ่มมากเลยค่ะ มะกรูด